สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ จำกัดมหาชน บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เครื่องกรองน้ำ มาซูมา ธนาคารออมสิน
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาค่ะ ดิฉันไข่มุกชุติมาดุรงเดชเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงปัญญาสร้างสุขในวันนี้นะคะ เราจะมาสนทนาธรรมกันเรื่องการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ตื่นเช้ามาสิ่งแรกสิ่งที่สองสิ่งที่สามเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้ท่านเจ้าคุณมีคำแนะนำดีๆ มาให้คุณผู้ชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกค่ะ และในช่วงสนทนาธรรมในวันนี้นะคะ อีกเช่นเคยค่ะ เราได้รับเกียรติจากท่านพระเดชพระคุณ พระราชยานกวี หรือท่านปิยะโสพล ที่จะมาให้สติให้ปัญญา และให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะกราบนมัสการท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะ
เจริญพร
ท่านเจ้าคุณเจ้าคะเดี๋ยวนี้เนี่ยคนที่เรียกว่าตัวเองว่าเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติ อย่างพุทธศาสนิกชนแต่ก่อนลูกเลยอยากจะถามท่านเจ้าคุณว่าพุทธศาสนิกชนที่ดีเนี่ยตื่นเช้ามาอย่างแรกเลยต้องทำอะไร ต้องสวดมนต์บทไหน หรือว่าต้องใส่บาตรทุกวันไหม ขอคำแนะนำจากพระอาจารย์ด้วยเจ้าค่ะ
<laughs> ความจริงก็ New Normal แหละ เป็นพุทธศาสนิกชนแบบ New Normal คือโลกมันเปลี่ยนไป บางคนก็อยู่แม่ฮ่องสอนให้คนมาใส่บาตรที่นี่แหละ แล้วก็ ถ่ายทอดสดให้เข้าไป
มีด้วยเหรอเจ้าคะ
<laughs> เอาโจ๊กมีเอาโจ๊กมาถวาย แล้วก็รับพรที่โน่นเลยนะโยมกรวดน้ำ พระก็ยะถาวาริวหาที่นี่ แม่ฮ่องสอนก็
ออนไลน์
ออนไลน์ใส่บาตรออนไลน์
วิดีโอคอลมาเหรอเจ้า
<laughs> วิดีโอคอลมาไอ้ไอ้แก๊ปมันก็มีกล้องใช่ไหมล่ะมันก็ถ่าย
โอเค น่ารัก
<laughs> เออน่ารักมากแล้วก็เดี๋ยวนี้โอนเงิน
อ
โอนืเงิน
ม
มาทำบุญออนไลน์แล้วก็ยะถาวาริวหาสบายเลยมีคนคนหนึ่งอยู่ญี่ปุ่น
โอ้ เจ้าค่ะ
เอออยากทำบุญ
อ
อยากทำบุญนะ
ื ม
ก็โอ้โห โยมทำยังไงดีล่ะ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเพื่อนที่
โอ้
จากไปที่ญี่ปุ่น
เจ้าค่ะ
ก็ทำที่เมืองไทยแต่ว่าทางโน้นกรวดน้ำ
โอ
อ่าวิดีโอ้
ก็
ถ่ายทอดสด Facebook Live อย่างนี้เป็นต้น
อื มก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องโอ้โหไปซื้อข้าวมาถวายพระก็ไม่จำเป็นก็คือถ้าอยากทำบุญก็อ่าอย่างที่พระอาจารย์ยกตัวอย่างมี
อ่า
ญาติโยมจากญี่ปุ่น
ใช่
โอนเข้ามาในมูลนิธิวัดพระรามเก้า
โอนมาในมูลนิธิเขาก็ทำให้
แล้วก็วิดีโอคอลมาหาพระอาจารย์ว่าขอยถาอ
มันหืลายหลากหลายวิธีการไข่มุกทุกวันนี้
ม เจ้าค่ะ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดบางคน ที่หลวงพ่อเห็นนะ มีโต๊ะหมู่ นะมีพระพุทธรูป หน้าโต๊ะหมู่หน้าพระพุทธรูปเนี่ยเป็นจอทีวีเปิดช่อง เปิดช่องเดียว ธรรมะทีวี
ว้าว
เปิดช่องเดียว เป็นธรรมะทีวีถึงเวลาแม่ก็สวดมนต์คุณแม่สวดมนต์ปฏิบัติธรรมอยู่นั่นตื่นเช้าขึ้นมาพระก็สวดโอ้โห
ว้าว
หลายสำนักเลย เป็นโต๊ะหมู่ทีวีฮะ ออกไป
ลูกชอบมากเลยเจ้าค่ะเดี๋ยวลูกจะไปทำให้โยมพ่อที่บ้านอุ้ยเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะเจ้าค่ะ
สวดมนต์ด้วยแล้วก็ได้ดูทีวีไปด้วยพระก็สวดมนต์พระพุทธรูปก็อยู่เหนือทีวีนั่นแหละ
ว้าวอืม
ทำนะ ทำในจอไม่ใหญ่มาก
เจ้าค่ะ
อ่าบางคนก็
ได้รับบุญตลอดทั้งวัน
ได้รับบุญ บางคนก็เอาไว้ปลายเตียง
<laughs> อื
ผนังที่อยู่ปลายเตียงอะนะติดผนัง
ม เจ้าค่ะ
แล้วก็มีทุกอย่างเรียบร้อย เห็นเยอะเลยตอนเนี้ยว่าไปเออเราออกแบบดีกว่า ออกแบบโต๊ะหมู่ทีวีโต๊ะหมู่ธรรมะ
เจ้าค่ะ อื
ติดทีวีไปในตัวเสร็จ
ม เจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะแต่แต่ก่อนเนี่ยก็คือถ้าตื่นมาสำหรับคนที่เรียกตัวเองว่าพุทธศาสนิกชนก็ต้องอ่า
ไหว้พระสวดมนต์
ไหว้พระสวดมนต์
แล้วก็ทำบุญตักบาตรหยาดน้ำ
อืม หยาดน้ำ
เออก็กรวดน้ำอ่ะ
เอากรวดน้ำเจ้าค่ะ
กรวดน้ำแล้วก็ ถ้าเป็นคน คนโบราณเนี่ยเขาจะเอาข้าว <coughs> ไปวางไว้หัวเสาให้เจ้าที่เจ้าทาง
อ๋อ
ให้ข้าวเจ้าที่เจ้าทางกินไปด้วย
เราต้องสมาทานศีลห้าทุกวันไหมเจ้าค่ะ
ไม่ต้องสมาทานศีลห้าทุกวันก็ได้
อืม
พระพม่าไอ้พวกพม่านี่เขาก็จะสมาทานศีลก่อนนอนเพราะเขาเรียกว่าถ้าตายก็ตายพร้อมกับมีศีล
อื ม อ๋อ
อ่าตื่นเช้าขึ้นมาก็สมาทานศีลก่อนไป
อ
อืมื
ม
เขาก็ มีความเชื่ออีกแบบหนึ่งเขาจะไม่สวดอภิธรรมนะ
ของคนลาวเหรอเจ้าคะของคนลาวคนพม่าอืม
คนพม่า แต่คนคนลาวนี่ก็ทำบุญตักบาตรเป็นเรื่องใหญ่มาก
อ๋อ
อืม เพราะฉะนั้นพระขี้เกียจไม่ได้เลยต้องตื่น
อื
<laughs> พระนี่ตื่นสายไม่ได้เพราะโยมรอ
ม
โยมรอเนี่ยสำคัญมากมันทำให้ความเชื่อมโยงสายสัมพันธ์แห่งความรักความเมตตาที่มีต่อกันและกันระหว่างโยมกับพระเนี่ย
อ๋อ
ผ่านก้อนข้าวผ่านทัพพีผ่านไอข้าวสุกที่หอมกลุ่น
อื ม
ตักออกมาเนี่ย
เจ้าค่ะ
หย่อนลงไปในบาตรเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่เพียงพิธีกรรมนะไม่ใช่ได้ได้แค่ข้าวไป กินไปฉันนะแต่มันได้ความรักความเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
อื ม
ที่มีต่อกัน
พระอาจารย์เจ้าค่ะแล้วตักบาตรเทโวนี่คืออะไรเจ้าค่ะ
แต่ว่าเทโวคือวันออกพรรษา
อ๋ออันนั้นคือเรียกว่าได้ว่าบุญใหญ่มากกว่าตักบาตรธรรมดาไหมเจ้าค่ะ
วัน แล้วก็ถือว่าพระพุทธเจ้าไปจำพรรษาแล้วเสด็จออกมาลงมา
อ
จากดาวดึงส์แล้วก็
ืม
เปิดโลก วันนั้นเป็นวันที่เทวดาเห็นสัตว์นรก
อื
สัตว์นรกเห็นเทวดามนุษย์เห็นเทวดาเทวดาเห็นมนุษย์มนุษย์กับสัตว์นรกเห็นกัน
ม
โลกทั้งสามเนี่ยโลกธาตุทั้งปวงเนี่ย สามโลกเนี่ยเห็นซึ่งกันและกันเขาเรียกว่าตักบาตรเทโวโรหณะ
อ๋อ
เทโวโรหณะเทโวเทวะ โอโรหณะแปลว่าลงมา ลงมาจากเทวดา สวรรค์
เทวดาลงมาจากสวรรค์
ใช่วันนั้น
มารับมารับการตักบาตรของมนุษย์เหรอเจ้าคะ
มาออกวันออกพรรษาไง
อ๋อ
เทวดาเปิดโลก
มาอนุโมทนาบุญ
เทวดาเปิดโลก
ไปเปิดโลก
พระก็ถือว่า ได้ทำพิธี ลงมาจากบันไดโน้นบันไดสวรรค์
อืม
เช่นภูเขาทองก็เดินลงมาจากภูเขาทอง
อื
พระพุทธบาทสระบุรีก็เดินลงมาจาก
ม
บันไดที่สูงวัดพระฉายก็เดินลงมาหรือที่นครสวรรค์ก็จะมีพิธีตักบาตรเทโวใหญ่ใช่ไหม เดินลงมา เปรียบเทียบว่าพระพุทธเจ้า
อื
เสด็จลงมาในวันนั้น
มเจ้าค่ะ
นี่ ฉะนั้นการทำบุญตักบาตรเนี่ยมันเป็นกิจกรรมหนึ่งของพระภิกษุ
เจ้าค่ะ อื
สามเณรและชาวพุทธของเรา
ม พระอาจารย์เจ้าค่ะแล้วถ้าตักบาตรกับทำสังฆทานได้บุญมากน้อย กว่ากันยังไงบ้างเจ้าคะ
มันขึ้นอยู่กับเจตนาเรา
อืม
วัตถุ ที่เรานำมา แล้วก็ใจที่เราน้อม เราแล้วก็ผู้ที่รับ
อ๋อ คือเริ่มจากเจตนาก่อน
ผู้ให้ผู้ให้วัตถุแล้วก็ผู้รับ
ผู้รับ
สามอย่าง
เจตนาผู้ให้วัตถุและผู้รับวัตถุ
ใช่
อ๋อก็คือถ้าอยากได้บุญใหญ่เนี่ยก็คือหนึ่งต้องเจตนาต้องดีก่อน
ต้องดี
เจตนาดีนี่เริ่มเริ่มคืออะไรถึงเรียกว่าเจตนาดีบ้างเจ้าคะ
ก็ ก่อนทำขณะทำแล้วก็หลังจากนั้นเราปีติ
อื
ก่อนทำก็ปีติ
ม เจตนา
ระหว่างเตรียมของก็ปีติ
อื
หลังจาก
ม
ให้ทานไปแล้วก็ปีติ
เจตนาดีแปลว่าหวังดีหรือเปล่าเจ้าคะ
แปลว่าหวังดีแล้วก็ของที่ให้ไปมีประโยชน์เป็นประโยชน์เกื้อกูล
อ๋อ
เช่นเราให้ผ้าห่ม เอ่อถ้าหน้าหนาวพระท่านก็ใช้แปลว่า เราก็ ดีใจแล้ว
อ
หรือืไปเห็นเด็กที่มัน
ม
ไม่มีอะไรจะกินเราให้ข้าวสารไปโอ้โหเด็กอิ่มได้ขนมไปมาม่าไปของไปมันดีใจบนภูเขาเนี่ย
อ๋อ
นั่นเจตนาของเราดีแล้วเด็กได้ใช้ประโยชน์
อืม
จากสิ่งที่เราให้นั้น สมกับที่เขารอคอย
อ
เขาก็มีความสุขเป็นความจำเป็นน่ะ
ืม
ให้สิ่งที่เขาจำเป็น
อ๋อ อุ๊ยอย่างนั้นถ้าไข่มุกอยากจะได้บุญเยอะๆเนี่ยไข่มุกไปสร้างวัดสร้างอะไรอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าประโยชน์สำหรับคนที่ใช้เนี่ยก็คือเยอะมากๆเลยถูกไหมเจ้าคะแทนที่จะตักบาตรทุกๆวันอย่างเดียว
อ่า อืมฮึใช่ อืมฮึ
ใช่ไหมเจ้าคะอืม
ใช่ฮะ คือขุดน้ำบ่อก่อศาลาสร้างสะพานสร้างวิหาร สร้างโบสถ์สร้างศาลาการประเรียนสร้างพระพุทธรูปพวกนี้เราก็เชื่อมั่นว่าได้ประโยชน์เพราะว่าคนได้กินน้ำคนได้เดินข้ามสะพานตัดถนนคนก็ได้ใช้ใช่ไหม
อ๋อ
มันเป็นประโยชน์เกื้อกูลหรือ
เจ้าค่ะ
ให้เครื่องช่วยหายใจ
อ๋อ
อ่าเครื่องออกซิเจน มันก็เป็นประโยชน์นะ
อื
เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น
ม แต่ว่าถ้าไข่มุกเอาเครื่อง ออกซิเจนช่วยหายใจให้โรงพยาบาลสงฆ์น่าจะได้อานิสงส์มากกว่าให้โรงพยาบาลธรรมดาถูกไหมคะเพราะว่าผู้รับของโรงพยาบาลสงฆ์คือผู้ที่มีศีลที่สูงมากแต่ว่าผู้รับของโรงพยาบาลธรรมดาเนี่ยก็คือเป็นมนุษย์ทั่วไป
ใช่ คิดอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าหลวงพ่อคิดว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ย
อืม
มีลมหายใจเท่ากันมีชีวิตเท่ากันทั้งเป็นพระและเป็นโยม
อื
เราก็ได้บุญเท่ากัน
ม อ๋อ
จิตของเราก็ สูงเราบอกว่าให้พระผู้มีศีลแล้วก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงเลื่อมใสศรัทธานั่นปลูกศรัทธาให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
อ๋อเจ้าค่ะ
มากกว่าให้คนทั่วๆไปในกรในขอธรรมดานะ
เจ้าค่ะ อืม
แต่ถึงอย่างไรก็ตาม การช่วยชีวิตมนุษย์เนี่ยเราไม่ต้องเลือกว่าเป็นพระ ว่าเป็น นายกนายขออนาถาขอให้เราได้ช่วยเถอะมีความสุขเท่ากัน
อ๋อเจ้าค่ะคือทำบุญอย่าเลือก
ทำบุญก็ไม่ต้องเลือกเพราะว่า เป็นการทำบุญที่ทำให้เรา กำจัดความตระหนี่
อื
ถ้าหากว่าเรามองเห็นว่าเอ้ยนี่ไม่น่าทำหรอกอืมไม่น่าทำ
ม
ไม่ได้บุญหรอก
อืม
อันนี้ทำบุญแล้วได้บุญมากกว่าอันนั้นเราวินิจฉัยบุญละ
อ๋อ
การวินิจฉัยบุญดีไหมดี วิเคราะห์บุญก่อนเนี่ยดีเพราะบางทีทำบุญอาจจะถูกหลอกก็ได้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แต่ทำบุญถ้าเราหลับตาทำไปเลยนั่นก็ทำให้ใจของเราเนี่ย ไม่ติดในบุญแล้วนะ
โอ
ไม่ติ้ดในบุญในในนั้นสิ่งนั้นเลย
เพราะว่าที่จริงแล้วการทำบุญที่แท้จริงเนี่ยก็คือการสละ
สละ
เพื่อประโยชน์ที่ดี
สละความตระหนี่ถี่เหนียว
เพื่อสิ่งประโยชน์ที่ดีของส่วนรวมแต่ถ้าเรามาคิดถึงว่าเอ๊ะถ้าเหมือนที่มุกพยายามจะวิเคราะห์ว่าเอ๊ะทำบุญอย่างไรถึงได้บุญมากที่สุด
ใช่ ใช่ฮะ
<laughs> ก็คือยังติดในความที่แบบว่า
ใช่นั่นติดบุญ
ติดในผลลัพธ์ที่เราต้องการ
ถูกต้องฮะ
อายจัง
แต่ถ้าเราไม่ต้องไม่ต้องติดในบุญนะ <laughs> อันนี้ต้องติดชื่อหน้ากุฏิใช่ไหมถ้าสร้างกุฏิใช่ป่ะ
เจ้าค่ะ ลูกไม่ลูกสร้างกุฏิลูกก็ไม่ติดชื่อหรอกเจ้าค่ะแต่ลูกแค่คำนวณว่า เงินที่ลูกปัจจัยที่ลูกมีเนี่ย
อ่า
ลูกจะลงเหมือนลงเหมือนการลงทุน
อ่า
จะลงทุนทำบุญแบบไหนที่ทำให้เกิดประโยชน์
ลงทุนกับพระอรหันต์ ลงทุนกับพระปัจเจกพุทธเจ้าลงทุนกับพระพุทธเจ้าลงทุนกับ
ไม่อายตัวเอง อืม
พระสงฆ์อริยสงฆ์ลงทุนกับพระธรรมดาลงทุนกับพ่อแม่ลงทุนกับคนยากจนอนาถาคนขอทาน แน่นอนมันก็คงจะได้อานิสงส์ต่างกันอยู่แต่ถ้าไม่อยากติดในบุญเลยนะ หลับตาเลยซื้อเครื่องช่วยหายใจมาเนี่ยใครเอาไปใช้ได้ประโยชน์หมด
อืมคือตั้งเจตนาไว้เลย
ช่วยคน
มีมีโอกาสเมื่อไหร่ทำมีโอกาสเมื่อไหร่ทำอันนี้คือ
อืม ใช่ บุญใหญ่เลย
คือบุญใหญ่ที่แท้จริงเพราะว่าเราทำบุญโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน
อืม ใช่
อื
อันนี้เหนือบุญนะ คนที่คิดอย่างนี้เหนือบุญเหนือบุญเหนือบาปด้วยนะ
ม ขนลุก
เหนือบุญเหนือบาป
เปลี่ยนชีวิตเลยค่ะอื
แม้แต่คนที่มันเคยประทุษร้ายเรามันก็อาจจะมาใช้
ม
เครื่องช่วยหายใจนี้ได้ นี่เหนือบาปแล้ว บางทีเราผูกโกรธมาก่อนใช่ไหมปรากฏว่าเครื่องนี้ไปช่วยคนนั้นให้มีชีวิตรอดเราก็ได้บุญนะ
ว้าว
แต่บางคนถ้าเรา วิจัยมากนะเฮ้ยคนนี้มันเคยประทุษร้ายเราห้ามเอาเครื่องของเราไปช่วยหายใจคนช่วยคนนี้หายใจนะก็อาจจะเป็นไปได้
อืมเจ้าค่ะ
อืม
พระอาจารย์เจ้าคะแล้วถ้าอย่างนั้นการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีเนี่ยนอกเหนือจากการที่ทำบุญไม่ต้องแบบว่าวิเคราะห์ว่า หวังผลตอบแทนยังไงบ้างเนี่ย อ่าพระอาจารย์ มีคำแนะนำอย่างอื่นอีกไหมคะว่าการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีเนี่ย ต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง
การเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีเนี่ย เราต้องมาดูว่าเรา มีวิธีทำบุญที่ถูกต้องไหม หลายคนคิดว่าทำบุญคือการเอาเงินไปซื้อของ หลายคนคิดว่าการให้ทานเป็นวิธีทำบุญที่ ดีที่สุด แต่บางครั้งบางทีเรามีเราให้วิทยาทานก็เป็นบุญนะ เราให้ธรรมทานก็เป็นบุญเราให้อภัยทานก็เป็นบุญเราให้
อืม
บริจาคลูก กตาเราที่ก็เป็นบุญนะ บางทีบริจาคเลือดก็เป็นบุญนะ
อืม บริจาคอวัยวะบริจาคเลือด
ใช่ครับบริจาคเนี่ยมันก็ได้นะ
อื
แม้แต่คน
ม
คนหลงทางคนหลงผิดหรือคน ท้อแท้อ่อนแอเราให้กำลังใจเขาก็เป็นบุญนะ
โอ
เป็นบุญนะอย่าไปคิดว่ามีเงินเท่านั้นเขาไม่ต้องการเงินก็ได้
้ โอ
เขาบอกเขาหลง้ทางอ่ะเขาไม่ต้องการเงินแต่ว่าเราบอกชี้ทางไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
อืม
ก็ ก็ถูกแล้ว
เจ้าค่ะ
อืม
คือพระอาจารย์กำลังจะบอกว่าการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีเนี่ยก็คือนอกเหนือจากที่อยู่ในศีลในธรรมสวดมนต์ตามอัธยาศัย
อืม
แล้วก็ตักบาตรตามตาพอตามพอดีสร้างบุญบารมีตามสมควรแล้วก็ทุกๆโอกาสที่ได้ทำก็คือการที่เราเนี่ยสามารถทำทุกๆวันทุกๆอิริยาบถหรือทุกๆขณะที่สร้างเป็นบุญได้เนี่ยขอให้เราทำมัน
ฮะ ทำ
นั่นก็คือการที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีแล้ว
ทำ ใช่
อ๋อ ตอนแรกลูกนึกว่าจะต้องตื่นตีห้ามาตักบาตรทุกวันสวดมนต์อะไรอย่างงี้คือไม่ไม่จำเป็นก็เพราะว่าไลฟ์สไตล์
<laughs> อันนั้นเป็นกิจวัตร
ไลฟ์สไตล์คนมันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมเจ้าคะอืม
มันเปลี่ยนไปแล้ว เขาไม่ได้ดูทีวีตามเวลาแล้วทุกวันนี้ รายการต่างๆนี่มันเจาะดูเวลาไหนก็ได้จริงไหม เออ
เจ้าค่ะอืม
เพราะฉะนั้นเวลาหาเงินก็ไม่ได้หมายความว่าต้องไปทำงานที่ออฟฟิศจึงจะได้เงิน เดี๋ยวนี้มันมีวิธีหาเงินเยอะแยะ หาความรู้ก็เยอะแยะอาจจะไม่ได้เรียนในมหาวิทยาลัยก็ได้ ก็มีความรู้ได้เหมือนกันอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นโลกมันเปลี่ยนไปจริงๆนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ไข่มุกคิดดูนะคนเดี๋ยวนี้ อยากได้ลูกก็ไม่ต้องท้องเองก็ได้ เนี่ยเห็นไหมมันเปลี่ยนไปแล้ว
โลกเปลี่ยนไปแล้วฉะนั้น
ใช่
สิ่งที่การที่เราจะเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี บนโลกยุคปัจจุบันนี้ก็คือหนึ่งเราตั้งเจตนาดีสองคือเราทำกิจวัตรที่เราทำได้ในทางพุทธไม่ว่าจะเป็นการทานสมาทานศีลนั่งสมาธิสวดมนต์ตักบาตรตามที่ไลฟ์สไตล์ของเราที่ควรจะเป็นแล้วก็สามที่พระอาจารย์บอกเนี่ยที่เปลี่ยนชีวิตการทำบุญของไข่มุกไปเลยก็คือ
อืม อืม
ทำบุญ
เหนือบุญ
ทุกๆทำบุญเหนือบุญด้วยการที่ไม่ต้องวิเคราะห์มากว่าปัจจัยเรามีเท่าไหร่ถ้ามีโอกาสเราทำเราทำด้วยเจตนาที่หนึ่ง สิ่งที่เราทำจะสร้างประโยชน์ให้กับสังคมและส่วนรวมได้มากที่สุดแล้วก็สองก็คือ เจตนาของเราเนี่ยต้องเป็นเจตนาที่ดีใช่ไหมคะก็คือตั้งเจตนาตั้งต้นคือ
ใช่ ถูกต้อง
เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพุทธศาสนิกชนที่ดี
ถูกต้อง ใช่จ้ะ
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากเจ้าค่ะที่มาให้สติให้ปัญญาให้ความรู้กับการที่เราจะเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีได้อย่างไรกราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ่าเจริญพร อ่า เจริญพร
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย สองนาทีมีสติวันนี้จะพูดถึงเรื่องมิตรภาพ ถ้าใคร มีมิตร ผู้นั้นได้ชื่อว่า มีทรัพย์สินสมบัติข้าวของเงินทอง ทุกมุมโลก มีมิตรมากเท่าไหร่ ก็สบายใจมากเท่านั้น เราทุกคนควรแสวงหามิตรที่บริสุทธิ์มิตรที่ซื่อสัตย์ มิตรที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้ มีมิตรดีเหมือนกับ พายเรือ ข้ามฟาก แต่ถ้ามีมิตรไม่ดี เท่ากับว่าเราต้องว่ายน้ำข้ามฟาก ซึ่งเราต้องออกแรงของเราคนเดียว แต่ถ้ามีมิตรดีเนี่ย มิตรก็จะมาช่วยเหลือเกื้อกูล คอยช่วยคอยดูแล ทุกคนต้องมีมิตรอย่างน้อยหนึ่งคนเช่น สามีภรรยาแต่งงานกันก็เพราะว่าต้องการมิตรที่ดี เรามีลูกเราต้องการลูกที่ดี เรามีเพื่อนก็ต้องการเพื่อนที่ดีมิตรที่ดี สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่า มีกัลยาณมิตรหรือมิตรที่ดีนั้นเปรียบเสมือนกับแสงเงินแสงทองที่ส่องขึ้นมาทางทิศตะวันออกนั่นหมายความว่าแสงสว่างจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ใครมีมิตรดี ความสะดวกสบายความง่ายของชีวิตมันก็จะเกิดขึ้นความปลอดภัยของชีวิตก็จะเกิดขึ้นแม้แต่เพื่อนบ้าน รอบประเทศของเราถ้าเป็นมิตรที่ดีต่อกันศึกสงครามก็จะไม่เกิดขึ้น ฉะนั้นการแสดงความเป็นมิตรนี้ก็มีหลายวิธีด้วยกันเช่นเอื้อเฟื้อเกื้อกูลเจรจาปราศัย ให้การเคารพให้การนับถือช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นที่มาของมิตรทั้งสิ้น ขอเจริญพร
สนับสนุนโดยนครชัยแอร์ บริษัทรุ่งแสงแบตเตอรี่จำกัด
ในช่วงธรรมะชิวๆในวันนี้นะคะคำถามจากทางบ้านจะเป็นอะไรนั้นเราไปฟังกันเลยค่ะ
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ขณะนี้อาตมาภาพ นั่งอยู่ที่หน้า มหาวิหารใหญ่ กลางกรุงมิลานประเทศอิตาลีตอบคำถามท่านทั้งหลายในขณะนี้ ก็คือคำถามที่ว่าการทำสมาธิรักษาโรคได้จริงหรือตอบได้ทันทีว่าได้ เพราะการทำสมาธินั้น ถ้าจิตของเรานิ่งเงียบสงบไปถึงขั้นปีติ สมองได้รับอากาศออกซิเจนได้รับการพักผ่อนเต็มที่ สมองจะสั่งงานร่างกายทั้งหมด ผลิตสเต็มเซลล์มาหล่อเลี้ยง ชำระ แล้วก็ซ่อมแซมส่วนสึกหรอต่างๆ ทันทีเลย เพราะฉะนั้นเวลาทำสมาธิเราจะเห็นว่าคนได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่เพียงแค่ได้ปิติหนึ่งนาทีจะเท่ากับการนอนหลับลึกหนึ่งชั่วโมง น่าอัศจรรย์มากถ้าใครนอนไม่พอ หลับไม่พอ ก็ลองทำสมาธิดูชดเชยการนอนหลับไม่พอ ฉะนั้น เวลาที่เรา เหนื่อยๆอาตมาภาพแนะนำให้นั่งหลับตาทำสมาธิสักสามนาทีแล้วท่านจะรู้สึกสดชื่น เหมือนกับการที่เรานอนพักผ่อนนั่นแหละ โรคภัยไข้เจ็บก็จะหายทันทีเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคมะเร็งโรคความดันโรคคอเลสเตอรอลโรคนอนไม่หลับ ถ้าทำสมาธิโดยใช้อานาปานสติ โรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นจะบรรเทาเบาบางจนกระทั่งถึงหายขาดได้เลยขอเจริญพร
ดื่มโปรไวต้า สดชื่น มีโปรไบโอติกจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เครื่องดื่มโปรไวต้าได้รับเครื่องหมายฮาลาล สนใจสั่งซื้อได้ทาง ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า ถึง สองศูนย์ ไลน์ แอท ที พี ไอ พี แอล เว็บไซต์ ที พี ไอ โพลีน ช้อปปี้ ตั้งหัวเสง ร้าน ที พี ไอ New Normal ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ทุกสาขา และร้านตัวแทนจำหน่ายปูน ที พี ไอ ทั่วประเทศ
คำถามประจำสัปดาห์ของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือธรรมะสำหรับผู้ครองเรือนนั้นคือข้อใดค่ะ ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบนะคะ สามารถส่งคำตอบกันเข้ามาได้เยอะๆนะคะ เพราะว่าทางเรามีของรางวัลเล็กๆน้อยๆจากท่านปิยะโสพลมอบให้ค่ะ สรุปสาระสำคัญของช่วงสนทนาธรรมในวันนี้นะคะ นั่นก็คือการที่เรานะคะจะเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ก็คือการที่เรารู้จักการทำบุญเหนือบุญค่ะ การทำบุญเหนือบุญคืออะไรนะคะ การทำบุญเหนือบุญเนี่ยก็คือการที่เรามีเจตนาที่ดีในทุกๆวินาทีนะคะ และเท่านั้นยังไม่พอค่ะ การทำบุญนะคะ เราไม่จำเป็นต้องทำด้วยเงินหรือวัตถุอย่างเดียวนะคะทำด้วยเจตนาทำด้วยการกระทำทำด้วยคำพูดนะคะ ฉะนั้นพุทธศาสนิกชนที่ดีเนี่ยก็คือเราจะต้องมีเจตนาที่ดีและทำดีทุกๆโอกาสที่มีและไม่เลือกนะคะว่าทำบุญต่อใครทำบุญต่อทุกคน ทุกๆโอกาสที่มีค่ะ และนี่ค่ะก็คือการที่เราสามารถทำบุญและเหนือบุญและก็คือเป็นการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะ ผ่านทาง Facebook มหัศจรรย์แห่งปัญญา หรือทาง YouTube วัดพระรามเก้าเป็นภาษาอังกฤษค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วไข่มุกก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Animal.